สวัสดีครับ ผมศิลภพครับ นักวิชาการฟิสิกส์ GAMMACO ครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ตัวชุดการทดลองค่าคงที่ของแพลงค์ครับผม ซึ่งการทดลองนี้นะครับ ตรงกับหลักสูตรสาระการเรียนรู้ในระดับชั้นม.ปลายครับ ในเรื่อง การอธิบายสมมุติฐานค่าคงที่ของแพลงค์ครับผม มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มแสง ที่ก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าครับผม และการหาค่าคงที่ของแพลงค์ด้วยปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กตริกครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าค่าคงที่ของแพลงค์เนี่ยมีค่าอยู่ที่ 6.63 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 จูลวินาที ซึ่งในการทดลองของเรานะครับ จะสามารถใช้ในการพิสูจน์ การหาค่าคงที่ของแพลงค์ได้ครับผม โดยใช้ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กตริกเช่นเดียวกันครับ โดยเราจะเห็นในรูปนะครับว่า เมื่อให้แสงที่มีพลังงานสูงมากเพียงพอกับแผ่นโลหะ อิเล็กตรอนจากแผ่นโลหะจะหลุดออกและเคลื่อนที่ไปยังขั้วไฟฟ้าอีกด้านหนึ่ง เรียกอนุภาคที่หลุดออกมาว่าโฟโตอิเล็กตรอน เมื่อแสงที่มีความเข้มข้นมากขึ้น จะทำให้โฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมาในปริมาณที่มากขึ้น มีผลต่อกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในวงจร ก็คือตัวแอมมิเตอร์ของเราเนี่ยจะอ่านค่าได้มากขึ้นครับผม ส่วนในรูปถัดไปนะครับ เมื่อเราให้ความต่างศักย์ในทิศต้านการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน จนทำให้อิเล็กตรอนหยุดนิ่งและไม่เคลื่อนที่ไม่เกิดกระแส ก็คือตัวแอมมิเตอร์ของเราเนี่ยจะอ่านค่าได้เป็นศูนย์ เราจะเรียกความต่างศักย์นี้ว่าความต่างศักย์หยุดยั้ง ซึ่งจะมีพลังงานเท่ากับพลังงานจลน์ของโฟโตอิเล็กตรอนครับ ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการประกอบชุดการทดลองนะครับ นี่ครับตัวหลอดอิเล็กตรอนนะครับ เราจะใส่ลงไปในช่องนี้ครับผม ตัว กล่องกั้นแสงครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แสงอื่นที่เราไม่ต้องการใช้ในการทดลองเล็ดลอดเข้าไปครับผม ต่อไปตัวท่อนำแสงกับหลอดไฟครับ เราจะทำการใส่เข้าไป และทำการล็อกให้อยู่ครับผม โอเค และทำการสอดเข้าไปในช่องนี้ครับ ซึ่งระยะห่างระหว่างตัว ช่องกำเนิดแสงนี้กับตัวกล่องกั้นแสงเนี่ย เราจะใช้ระยะห่างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่า ทั้งการทดลองนี้ควรใช้ระยะห่างเหมือนกันทั้งหมดครับผม ล็อกไว้โอเค แล้วทำการเสียบสายครับ ตัวหลอดไฟ แล้วก็ เชื่อมตัวสายไฟตัวมัลติมิเตอร์ทั้ง2ชนิดนะครับ เข้าไปในเครื่องครับผม แล้วก็ ใส่ถ่านไฟฉายครับผม และนี่ก็จะเป็นแผ่นกรองแสงทั้ง4สีนะครับซึ่งเราจะ เรียงมันด้วยความถี่ที่จากมากไปน้อยนะครับซึ่งตัวสีน้ำเงินจะมีความถี่มากที่สุดส่วนตัวสีแดงจะมีความถี่น้อยที่สุด ซึ่งความถี่มากหรือความถี่น้อยเนี่ยจะมีผลต่อการเกิดกระแสไฟฟ้าครับยิ่งความถี่มากขึ้นกระแสไฟฟ้าที่เกิดก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกันครับผมขั้นตอนในการทดลองนะครับเราจะทำการเปิดปุ่ม power นี้ เพื่อให้เครื่องทำงานนะครับแล้วก็ ปรับปุ่มตัว zero adjust นี่นะครับเพื่อปรับให้ตัวแอมมิเตอร์ตั้งค่าเริ่มต้นที่0ครับเพื่อเป็นการเช็คชัวร์ว่าตัวหลอดอิเล็กตรอนของเราไม่ได้ รับแสงภายนอกที่เราไม่ต้องการนะครับ ต่อไปเราเลือก แผ่นกรองสีนะครับเลือกตัวที่มีความถี่มากที่สุดนะครับเสียบลงไป แล้วก็ทำการเปิดหลอดไฟครับ จะเห็นนะครับว่าตัวแอมมิเตอร์ได้มีการอ่านค่ากระแสแล้วนะครับแล้วเราก็จะทำการเปิดตัว stopping potential นะครับ แล้วก็ ปรับตัว volume adjust นะครับเพื่อให้ตัวแอมมิเตอร์เหลือ0และก็จะได้ค่าความต่างศักย์ออกมาที่ตัวมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลครับผม ก็มาหมุนกันเลยค่อยๆหมุนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับพอเราปรับตัว volume adjust ให้ตัว มัลติมิเตอร์แบบเข็มเหลือ0แล้วนะครับเราก็จะได้ค่าความต่างศักย์ออกมาที่ตัวมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับมีค่าอยู่ที่ 0.5 โวลต์ครับผม ซึ่งในการเปลี่ยนแผ่นกรองแสงเพื่อที่ใช้ในการทดลองต่อนะครับวิธีการก็คือเราจะทำการปิดตัวปุ่ม volume adjust ก่อน ให้ตัว ที่วัดค่าแอมมิเตอร์กลับมาเหมือนเดิมตอนแรกนะครับและทำการ เปลี่ยน แผ่นกรองแสงครับผม เสียบลงไป โอเคแล้วเราก็ทำการปรับตัวปุ่ม volume adjust เหมือนกับตอนที่เราทำในแผ่นแรกนะครับโดยเราจะนำค่าที่ได้นะครับมาบันทึกลงในตารางนี้นะครับและกำหนดให้แกน x คือความถี่ส่วนแกน y คือความต่างศักย์ และนำไปพอดกราฟสรุปคร่าวๆได้ดังนี้ครับซึ่งต่อไปนะครับจะเป็นการหาความถี่เริ่มต้นจากกราฟนะครับและก็ตัวการคำนวณความชันของกราฟนะครับ ซึ่งเราจะหาความถี่เริ่มต้นจากกราฟที่เราพอตได้จากการลากเส้นนะครับ เราจะลากเส้นเพิ่มจากจุดที่เราพอตลงมาให้ผ่านจุดตัดแกน x นะครับแล้วเราก็จะได้ความถี่เริ่มต้นครับผม ส่วนความชันของกราฟนะครับเราจะใช้ตัว เดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะครับ แล้วเราก็จะนำค่าที่ได้เนี่ยไปหาค่าคงที่ของแพลงค์ได้นั่นเอง ซึ่งพอเราได้ความชันของกราฟเนี่ย เราก็จะนำไปคูณกับตัวประจุของอิเล็กตรอนนะครับ ก็คือ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมบ์นะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าคงที่ของแพลงค์ออกมานั่นเองครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการสาธิตการใช้ชุดการหาค่าคงที่ของแพลงค์นะครับ หากใครสนใจสินค้าอยากลองนำสินค้ากลับไปทดลองใช้ สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของ GAMMACO นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด